แถวบางมดนี่มันใกล้ทะเลมันแร่ธาตุจะสูงมันทำให้หวานแล้วเนื้อนิ่ม ก่อนนี้ต้นหนึ่งลูกใหญ่ไปร้อยกิโลสมัยก่อนสามสี่บาทเองไม่แพงเดี๋ยวนี้เป็นร้อยเป็นร้อยก็ไม่คุ้มนะสมัยนี้นะ ถ้าเราไม่ทำก็หายไป เดี๋ยวถ้าหมดชุดผมนี่นะ แทบจะไม่มีใครทำแล้วก็ทำเพื่ออนุรักษ์ ให้ความรู้เด็ก ตกส้มบางมดก็ต้องมาบางมดก็ต้องมาเอาสูตรเราถ่ายทอดหมดเพราะเราไม่ได้หวงวิชา บริเวณนี้เป็นสวนส้มเก่าเก่าแก่เลยเริ่มมาจากตำบลบางมด คลองบางมดเขาก็เลยเรียกกันว่าส้มเขียวหวานบางมด จากที่ได้ประวัติคนแถวราชบุรณะก็ไปเอาส้มกิ่งพันธุ์ส้มแถวบางกรวยบางกลางบางกอกน้อยก็เอามาปลูกปีหกแปดจะถึงร้อยปีพอดีจำได้คร่าวๆในเสมจากในหนังสือนะเออในเสมได้นำมาปลูกคนแรกเลย ความพิเศษของมันก็คือพื้นที่แถวเนี้ยมันรักจืดรักเค็ม มันทำให้หวานแล้วเนื้อนิ่มนะลกล่อนเขาเรียกลกล่อน คือแถวบางมดนี่มันใกล้ทะเลมันแร่ธาตุจะสูงความหวานนะแคลเซียมโพแทสเซียมอะไรมันจะมีครบถ้วน แล้วมันจะทำให้ส้มหวานสมัยธรรมชาตินะเขาใช้ทองหลางเป็นปุ๋ย ยาฆ่าแมลงไม่มีโดยธรรมชาติเลยตัวที่ปราบตัวเพี้ยไฟลายแดงเนี่ยมันมาจากมดดำมดแดงถ้ามันมีพวกนี้อยู่นะตัวแมลงมันจะไม่เข้าก็เอาใส่แบบนี้ ที่มาที่ไปเนื่องจากว่าปีสองหก น้ำจมหมดปิดประตูน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาหมดเลยมาเรื่อยๆถึงปัจจุบันนี้น้ำมันก็ไม่ถ่ายเทน้ำในครัวเรือนอะไรมันก็ไหลลงคลองธรรมดา ประตูน้ำไม่มีเนี่ยนะเช่นหน้าน้ำหลากเนี่ยน้ำมันจะขาวมันจะแดงเลย เดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีแร่ธาตุไม่มีตอนนั้นมันก็ชักไม่ค่อยดีแล้วล่ะเรื่องส้มอ่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้วไงถ้าทำจริงๆมันก็ไม่คุ้มทุน โลนึงร้อยสองร้อยยังไม่คุ้มเลย ต้นทุนสูงได้น้อยส้มงามๆเก็บได้สองปีตาย แล้วมันคุ้มมั้ย มันไม่คุ้มแล้วโรคใหม่ๆมันเข้ามา อย่างโรคเขาเรียกโรคกินนิ่งอ่ะเชื้อรานั่นแหละส้มมันก็ไม่ทำงานก็ไม่แข็งแรงธรรมดามันจะแตกยาว ถ้าเราไม่ทำก็หายไป เดี๋ยวถ้าหมดชุดผมนี่นะ แทบจะไม่มีใครทำแล้วทุกคนจะพูดกันหมดเลยว่าทำไม่ไหวแล้ว ก็อายุเจ็ดสิบกว่ากันทั้งนั้น ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ก็ทำเพื่ออนุรักษ์ แรงบันดาลใจก็คือของผมมาจากพ่อแม่ ทำอะไรได้แล้วก็ทำช่วยพ่อช่วยแม่ทำมาตลอดประสบการณ์ลองผิดลองถูกพ่อแม่ก็สอนมาต้องทำอย่างนี้อย่างนี้รสชาติถึงได้หวานอะไรอย่างนี้ ต่อมาก็รัชกาลที่เก้าเมื่อปีสองหนึ่งก็เสด็จวัดทุ่งครุตัดลูกนิมิต ชาวสวนนี่ก็เอาส้มไปให้ชิม ท่านก็เลยรับสั่งว่าให้ช่วยอนุรักษ์ส้มบางมดไว้ รสชาติจะดีกว่าที่อื่น ความสุขคือให้เด็กมาดูไงให้คนที่เขามาเรียนรู้ ร่วมกับอาจารย์เทคโนเขาก็มาช่วยเราเอางบประมาณมามั่งอะไรมั่งแล้วก็มาช่วยเราตอนนี้มีคนสนใจเยอะแม้ทั้งเด็กเวลาเราไปทำไปอะไรแล้วก็มีให้เขาชิม ก็ยังดีใจไงคนยังสนใจที่สนใจมากที่สุดก็ทีแรกเขาบอกมันหายไปแล้ว คนคนได้รู้กันเยอะเลยว่าอย่างส้มบางมดยังมีอยู่ แล้วก็มาที่นี่ก็ได้ยินดีแนะคำแนะนำ ตำรามีเยอะ ตำรามาจากส่วนตัวเลย